กุศลผลบุญของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ในขณะนั้น พระกษิติครรภโพธิสัตว์ได้กราบบังคมทูลพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระตถาคตเจ้า ข้าบาทได้พิจารณาสำรวจดูการกระทำของสรรพสัตว์ในโลกียโลกแล้ว ส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นในทางอกุศลแทบทั้งสิ้น แม้บางโอกาสพวกเขาจะได้สร้างความดีกันบ้าง ก็เป็นแต่เพียงส่วนน้อยนิด และจะมีกุศลจิตเกิดขึ้นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ยังไม่ทันที่จะบังเกิดอานิสงส์ตอบสนอง พวกเขาก็พากันถดถอยเลิกปฏิบัติเสียแล้ว บุคคลเหล่านี้จึงเป็นเหมือนผู้ที่แบกก้อนศิลาอันหนักอึ้ง และเดินย่ำไปบนดินเลน ยิ่งเดินก็ยิ่งหนักทุกๆย่างก้าวเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่ถ้าแม้นว่า พวกเขามีโอกาสได้พบพานผู้มีปัญญา และเปี่ยมด้วยบุญบารมีมาช่วยปลดเปลื้องก้อนศิลาหนักลงจากหลัง แล้วพยุงเขาไปจนถึงแผ่นดิน ท้ายที่สุดยังคอยเตือนสติ มิให้เขาหวนกลับไปเดินในโคลนตมอีกเช่นนี้ จึงจะเรียกว่าได้ฉุดช่วยให้พวกเขาพ้นจากความทุกข์โดยสมบูรณ์ ฉะนั้นการอบรมสั่งสอนเหล่าเวไนยสัตว์ทั้งหลายให้เข้าใจและสามารถได้รับการถ่ายทอดหลักสัจธรรมอันเที่ยงแท้ เป็นเหตุให้พวกเขาละจากการทำชั่ว กลับขึ้นมาเดินอยู่บนวิถีแห่งกุศลธรรม ด้วยวิธีนี้จึงจะเป็นการนำพาสรรพสัตว์เหล่านั้น ออกจากทางแห่งอบายภูมิได้อย่างแท้จริง ข้าแต่พระตถาคตเจ้า ปุถุชนมากมายที่มีสันดานชั่วฝังแน่นในจิตใจ นั่นเป็นเพราะพวกเขาได้เริ่มต้นจากการกระทำความผิดเล็กๆน้อยๆ แล้วไม่ยอมแก้ไขปรับปรุงตัวเอง กระทั่งมันค่อยๆสะสมพอกพูนมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นการสร้างบาปใหญ่มหันต์ บุคคลเหล่านี้เมื่อใกล้จะถึงวาระสุดท้ายของชีวิต พ่อแม่พี่น้องจงเร่งสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อเป็นการนำทางให้แก่ดวงวิญญาณของเขา โดยเฉพาะสมควรอย่างยิ่งที่จะจุดประทีปน้ำมัน และเครื่องหอมเพื่อถวายสักการะบูชา ต่อเบื้องพระพักตร์พระพุทธปฏิมาพร้อมกับสวดท่องนามของพระพุทธเจ้า และพระโพธิสัตว์แต่ละพระองค์ด้วยเสียงอันดัง เพื่อให้ผู้ที่กำลังจะสิ้นใจเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วสามารถจดจำติดตรึงไว้ในจิตวิญญาณของตน แม้ว่าบาปกรรมทั้งหลายที่สรรพสัตว์นั้นก่อขึ้นจะเป็นปัจจัยนำพาให้พวกเขาต้องตกล่วงลงสู่นรกภูมิ แต่ถ้าหากในครอบครัวของเขามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งตั้งใจปฏิบัติธรรมถือศีลกินเจ สร้างบุญสร้างกุศลอุทิศให้แก่พวกเขาเช่นนี้ก็ยังจะสามารถช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ประการสำคัญ ถ้าภายใน 49 วันหลังจากที่บุคคลผู้นั้นตายไปแล้ว หากบรรดาญาติพี่น้องพยายามบริจาคทาน สร้างบุญสร้างกุศลแทนผู้ตายให้มากที่สุด ก็จะสามารถฉุดช่วยดวงวิญญาณของเขาให้รอดพ้นจากอบายภูมิ หรืออาจจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ในขณะเดียวกัน ก็จะทำให้บุคคลในครอบครัวพลอยได้รับอานิสงส์ผลบุญพร้อมกันไปด้วย เหตุฉะนี้ ข้าพเจ้าขอให้บรรดาเทพพรหมทุกหมู่เหล่า จงโปรดช่วยกันตักเตือนมวลมนุษย์ในโลกียโลกว่า ก่อนที่วาระสุดท้ายแห่งชีวิตจะมาถึง ลมหายใจกำลังจะหมดสิ้น พวกเขาจำต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ จงอย่าสร้างบาปกรรมใดๆ จงอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพื่อเซ่นไหว้ภูตผีปีศาจ หรือบวงสรวงอ้อนวอน เทพพยดาเจ้าป่าเจ้าเขาให้ช่วยโดยเด็ดขาด เพราะเหตุใดหรือ ก็เพราะการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาเซ่นไหว้ภูตผี ล้วนแต่ไม่เกิดประโยชน์ใดๆ แก่ผู้ตายเลย ตรงกันข้าม ซ้ำร้ายกลับจะเป็นการเอาหนี้สินบาปเวรไปเพิ่มให้กับวิญญาณผู้ตายอีก หากบุคคลใดเป็นผู้ที่มีบุญกุศลเพียงพอที่จะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์หรือได้ไปสู่สุคติภพ แต่ทว่าก่อนสิ้นใจหรือในงานศพ ญาติพี่น้องได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อทำพิธีเซ่นไหว้และจัดเลี้ยงเช่นนี้แล้ว กลับจะทำให้วิญญาณของสัตว์ที่ถูกฆ่า เกิดความอาฆาตพยาบาทโกรธแค้น ผูกใจเจ็บที่คนตาย อันจะเป็นเหตุทำให้วิญญาณของบุคคลนั้นถูกหน่วงเหนี่ยวไว้จนไม่สามารถไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ หรือหากขณะที่มีชีวิตอยู่ ผู้ตายไม่เคยได้สร้างบุญกุศลใดๆไว้เลย ก็จะยิ่งทำให้เขาต้องถูกเพิ่มโทษ ในนรกหนักซ้ำลงไปอีก ทั้งนี้ก็เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการของญาติพี่น้องนั่นเอง เปรียบเสมือนคนที่อดข้าวมาแล้ว3 วัน แต่ยังต้องแบกสัมภาระถึงหมื่นชั่งไว้บนหลัง ครั้นกลับบ้าน จวนเจียนจะสิ้นแรงอยู่แล้ว ยังถูกคนในบ้านบังคับให้แบกภาระเพิ่มเข้าไปอีก ข้าแต่พระตถาคตเจ้า ข้าบาทได้พิจารณาเห็นถึงวิสัยของปุถุชนในโลกียโลกดังนี้แล้วขอแต่เพียงพวกเขาเหล่านั้นได้กระทำคุณงามความดีตามหลักธรรมคำสอนในศาสนาของตน ไม่ว่าจะมากน้อยเท่าไรก็ตามกุศลผลบุญทั้งหมดก็จะต้องเป็นของเขาเองหาใช่จะตกเป็นของคนอื่นไม่ ครั้นพระกษิติครรภโพธิสัตว์ได้ตรัสถึงตรงนี้ณที่นั้นได้มีนักพรตอาวุโสผู้ซึ่งสำเร็จญาณชั้นสูงในอดีตกาลองค์หนึ่งมีพระนามว่า ต้าปั้น ท่านเป็นผู้ได้สำแดงกายไปโปรดสัตว์ทั่วสากลจักรวาล ในการนั้นท่านก็ได้ขอประทานโอกาสเข้ากราบทูลถามพระกษิติครรภโพธิสัตว์ว่า ข้าแต่พระโพธิสัตว์เจ้า ปุถุชนในโลกเมื่อตายไปแล้วหากครอบครัวของเขาได้สร้างบุญกุศลต่างๆโดยกินเจรักษาศีลปฏิบัติธรรมถวายภัตตาหารเจแด่พระภิกษุนักบวชนักพรตผู้ทรงศีลพร้อมกับบริจาคทรัพย์สิ่งของออกเป็นทานเมื่อกระทำเช่นนี้แล้วกุศลผลบุญนั้นจะสามารถปลดปล่อยจิตวิญญาณ ของผู้ตายให้รอดพ้นจากอบายภูมิหรือไม่พระเจ้าข้า ครั้นแล้วหนึ่งในจำนวนพญายมจากแดนนรกได้ก้าวออกมาคุกเข่าพนมมือกราบทูลพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้พิชิตมาร ในโอกาสที่เหล่าข้าบาทพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายได้รับพระเมตตาบารมีจากพระองค์ให้มาร่วมสดับฟังพระธรรมเทศนาในแดนสวรรค์นี้ก็ใคร่กราบทูลขอพระองค์ได้ทรงโปรดไขแสดงข้อปุจฉาของข้าบาทด้วยควรมิควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาเถิดพระเจ้าข้า องค์พระศากยมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสว่า ท่านสงสัยในข้อธรรมอันใดจงถามมาเถิดเราอนุญาต ขณะนั้นพญายมได้พนมมือกราบทูลถามด้วยใจอันนอบน้อมว่า ข้าแต่พระจอมมุนีตลอดเวลาที่ผ่านมาข้าบาทได้พบเห็นพระกษิติครรภโพธิสัตว์ใช้วิธีต่างๆนานาฉุดช่วยสรรพสัตว์ที่หลงอยู่ในอบายภูมิทั้งหก โดยมิได้ทรงย่อท้อหรือหวั่นเกรงต่อความเหน็ดเหนื่อยทุกข์ยากเลย แต่ทว่า เมื่อสรรพสัตว์เหล่านั้น เขาถูกปลดปล่อยออกจากนรกภูมิมาได้ไม่นานก็กลับตกล่วงลงสู่ทางแห่งอบายภูมิอีกข้าแต่พระตถาคตเจ้าด้วยอิทธิฤทธิ์อันสูงส่งและล้ำเลิศของพระกษิติครรภโพธิสัตว์ เหตุไฉนจึงไม่อาจทำให้ปุถุชนทั้งหลายในโลกียโลกยอมหันมาประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อจะได้ออกจากห้วงทุกข์โดยสิ้นเชิงพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงตรัสตอบว่า นับเป็นเวลาหลายอสงไขยกัปแล้ว ที่พระกษิติครรภโพธิสัตว์ สู้อุตสาห์ค้นหาวิธีต่างๆ มาฉุดช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากห้วงแห่งบาปกรรมเสียแต่เนิ่นๆ โดยที่ท่านจะพยายามชี้แนะตักเตือนให้ทุกคนได้รู้สึกสำนึกถึงเรื่องบาปเวรตั้งแต่ตอนที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่ พระกษิติครรภโพธิสัตว์ได้ตรัสตอบว่า ดูก่อนท่านผู้อาวุโส นอกเหนือจากอานิสงส์ผลบุญที่ญาติพี่น้องของผู้ตายได้สร้างไว้ดังกล่าวแล้ว การได้สวดท่องพระนามของพระพุทธเจ้าหรือพระนามของพระโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่ง ให้ผู้ที่กำลังจะสิ้นใจได้ยิน หากบุคคลผู้นั้นมีสติระลึกได้ถึงอำนาจพระพุทธคุณ ไม่ว่าเขาจะทุกข์ หรือไม่มีบาป หรือไม่ก็ตามจิตวิญญาณของเขาก็จะถูกปลดปล่อยออกจากร่างไปได้โดยสงบ หากบุคคลใดขณะมีชีวิตอยู่ สร้างกรรมชั่วไว้มาก แต่เมื่อใกล้จะตาย ญาติพี่น้องได้ทำบุญสร้างกุศลอุทิศให้แก่เขาเช่นนี้แล้ว หากบุญกุศลทั้งหลายมี7ส่วนผู้ตายจะได้รับ1ส่วน อีก6ส่วน ญาติพี่น้องผู้ที่กระทำจะได้รับผลบุญนั้นเอง เหตุฉะนี้ หากบุคคลใดสามารถฉวยโอกาสในยามที่มีชีวิตอยู่ และสังขารร่างกายยังแข็งแรงสมบูรณ์ดี มารีบเร่งบำเพ็ญธรรมสร้างกุศลแต่เสียเนิ่นๆ เมื่อวาระสุดท้ายมาถึง เขาผู้นั้นก็จะได้รับบุญกุศลที่ตนทำไว้ทั้งหมด อนิจจังไม่เที่ยง สักวันหนึ่งเมื่อตายไปแล้ว ถึงเวลาที่ยมทูตมาเอาตัวไปไว้ยังสถานที่พักวิญญาณแล้ว ในขณะนั้นวิญญาณทั้งหลายต่างก็ไม่อาจรู้ได้ว่าตนมีบุญหรือบาปติดตัวมา มากน้อยเท่าไร ทั้งนี้เพราะคนที่ตาย ภายใน 49 วัน วิญญาณของเขาก็เหมือนกับคนที่หูหนวกตาบอด ยังไม่สามารถรับรู้เรื่องราวใดๆทั้งสิ้น พวกเขาจะต้องรอจนกว่าจะถึงเวลาพิพากษาตัดสินของพญายมผู้เป็นใหญ่ ทว่า ในช่วงเวลาก่อนการพิพากษาตัดสินเหล่าวิญญาณทั้งหลาย จะเป็นทุกข์กระวนกระวายใจอย่างที่สุด ก่อนจะถึงการตัดสินโทษ วิญญาณของคนที่ตายไปจะมีความกระหายร้อนรนอย่างยิ่ง ที่จะให้ญาติพี่น้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ทั้งนี้เพราะหลังจาก 49 วันไปแล้ว พวกเขาจะต้องถูกนำตัวไปรับโทษทัณฑ์ตามบาปกรรมที่ตนได้ก่อไว้ทันที ถ้าหากเป็นคนบาปหนา ก็จะต้องไปรับโทษเป็นเวลาถึง100 ปีพันปี และถ้าทำบาปหนัก ถึงขั้นตกนรกอเวจี ก็จะต้องได้รับทุกข์ทรมานไปเป็นเวลานานหลายอสงไขย แต่หากญาติพี่น้องของวิญญาณบาปเหล่านั้นเป็นผู้มีจิตศรัทธา กราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำ ทุกครั้งที่จะรับประทานอาหารเจ ก็ยกทูลขึ้นเหนือศีรษะ เพื่อระลึกถึงและขอพระคุณฟ้าดิน ตลอดเวลาไม่เคยเหยียบย่ำหรือทิ้งขว้าง แม้ข้าวสักเพียงเมล็ดหนึ่ง หากคนในครอบครัวปฏิบัติตนด้วยความมุ่งมั่นเช่นนี้ ดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญด้วย ฉะนั้นบุคคลใดที่บิดามารดาหรือญาติพี่น้องที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว หากเขาสามารถนำภัตตาหารเจไปถวายสักการะและบริจาคทานเป็นพลีบูชา แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยจิตศรัทธาอันบริสุทธิ์ แล้วแผ่กุศลผลบุญไปให้วิญญาณผู้ตาย อานิสงส์จากการกระทำดังกล่าว จะบังเกิดขึ้นทั้งต่อผู้ปฏิบัติที่ยังมีชีวิตอยู่ และผู้ที่ล่วงลับไปแล้วพร้อมๆกัน ครั้นพระกษิติครรภโพธิสัตว์ มีพระดำรัสจบลง เหล่าพุทธโพธิสัตว์ เทพพยดาทุกหมู่เหล่า ต่างก็เปล่งอุทานด้วยความปลาบปลื้มยินดี ขณะนั้นพระอริยเจ้าต้าปั้น ก็ได้โน้มกายกราบลง แล้วถอยเข้าสู่ที่ประทับ